ย่างปลาตอง อันนี้ก็ ต้องทาเกลือน้อยๆเนาะ
อืม
ย่างปลาตองนี้ต้องทาเกลือน้อยๆมันเค็มน้อยๆ
ใส่ปุ่นตัว
แค่นี้เลยเหรอแม่ไม่ต้องใส่อะไรเลยเหรอใส่แค่เกลือแค่รสดีนิดหน่อยเนี่ยนะ
อืม
โอเค
แล้วต้องห่อใบตองได้ไหมแม่
ไม่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างกัน นี่เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกันว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง
มา
เกลือปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมอุปกรณ์นี่ แถวบ้านเรียกแขว ภาษากลางเรียกอะไรตะแกรง
ตะแกรงปิ้งย่างเลยค่ะ
ตะแกรงปิ้งย่าง
อืม
เขามาใส่ตะแกรงปิ้งย่าง ถ้าเป็นกำเมืองเขาก็เอาป่าใส่แคว
อืม
นี่ถ้าใช้โยประโยคนี้ไม่รู้จักนะวนไปกะหาไปเถอะ
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอาไปย่าง
กำ
มันจะเค็มไปไหมแม่
บ่เค็ม
ไม่เค็ม แต่มันก็จะช่วยไม่ให้คาวเนาะเพราะปลานี้แบบมันจะคาวหน่อย
อืม อืม
นี่เตรียมพร้อมย่าง
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่เสร็จแล้วเราก็เอามาย่างไฟเลย ค่อยๆย่างไป
ไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนๆอ้าวนั่นไฟลุกอ่ะ
นั่นได้ก็มันอยาก
<laughs> ปลาของเราก็ น่าจะใกล้สุกละอันนี้เพิ่งกลับด้านไป หอมเกลือมาก น้องปลาของเราใกล้สุกละก็จะเริ่มเหลือง นี่ หอมเหลืองน่าทาน
แม่แม่ตรงนี้เย็น
ปลาของเราก็สุกได้ทีละ นี่ หอม หน้าตาดีมากเลย ได้เวลาเอาไปชิมกันแล้ว วับ วับ นี่ ปลาตองปิ้ง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ว่าจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยว
ต้องลอง
ยังไม่สุกเลยแม่ สุกแล้วเหรอเนี่ย
อีก็สุกกะ
อ๋อนี่คือสุกแล้วเหรออุ้ยร้อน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 
ขนาดอียังบ่ฮอดเดี๋ยวก็แล้วไปน่ะ
ร้อน
มันบ่สุกเดี๋ยวก็แล้วไปน่ะ
อ๋อ
อืม
ร้อนมาก เดี๋ยวลองชิม เนื้อ อร่อย ไม่คาวแฮะ ไม่คาวเลยอร่อยเนื้อนุ่มๆตอนแรกได้กลิ่นเหมือนจะคาว แต่ว่าพอมันย่างสุกแล้วอ่ะ มันไม่คาว แล้วก็เนื้อมันก็นุ่มด้วย ก็อร่อยดี อันนี้ก็ มาแชร์ให้ดูว่าปลาชนิดนี้มันเป็นยังไง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก นี่เนื้อจะประมาณนี้ อร่อยเลย ปิ้งกับเกลือแค่นี้ก็อร่อย เผื่อใครอยากจะลอง ซื้อมาย่างทานเล่นๆ ก็อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เมนูง่ายๆ วันนี้บ๊ายบาย